จริงๆแล้วห่างไกลอาจจะเป็นโฮมซิกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เรามีโทรศัพท์ที่จะสื่อสารกัน ถ้าคิดถึงกันอยู่บ่อยๆ แผ่เมตตาให้แก่กันและกัน ส่งความระลึกถึงให้แก่กันและกัน ถ้ามีจิตอย่างนี้จะอยู่ห่างไกล แต่ใจเราใกล้นะ เพราะนั้นก็คือ social distancing เนี่ยให้ห่างกันก็จริง แต่ใจเราไม่ห่าง มีอะไรดีๆคิดถึงกัน มีคำพูดดีๆส่งให้ถึงกัน มีการกระทำที่ดีๆส่งให้ถึงกัน มีจิตเมตตาดีๆส่งให้ถึงกัน เพียงแค่กายเราห่าง แต่ใจเราไม่ห่าง เพราะคิดถึงกันเสมอ แล้วก็คิดทำพูดสิ่งดีๆให้แก่กันเสมอ จะไม่มีความเหินห่างโดยประการทั้งปวง เจริญพร